สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันฟ้าดินแย่เราเท่าไรไม่ห่าง
โจะโจะ
พบชาติแล้วเราห่างกันไม่ได้
โจะโจะ
<laughs> โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนั้นอยู่เกมของ Miniworld Block Art กันนะครับผมนี่ผมแซมมี่ไซโคนแล้วก็พี่ปาราฟาเอลนะครับอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่าคู่รักพาตะลุยโยฮูเลยปะ นะครับผมก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็เราไปดูคลิปกันเลยทุกคน let's go
ครับ Official
ก็นะครับด่านนี้นะครับเป็นด่านเกี่ยวกับ map หาปุ่มนะครับผมเป็น map คนไทยเลยปาเชื่อเปล่า
ใช่เชื่อแล้ว
เฮ้ยลงมาก่อนลงมาก่อนอย่าเพิ่งเล่นดิ map นี้เขาบอกว่ามีทั้งหมด10ด่านนะครับผมสำหรับเจ้าของห้องเผื่อวางผิดอะไรอ๋อนี่ใช่ไหมครับโอเคเล่นให้สนุกนะมีปุ่มทุกด่านแค่อาจจะไม่เห็นเขาว่างั้นอ่ะโอเคปะ
โอเค
โอเคตามนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะอาจจะมีเสียงสะท้อนกันบ้างนะครับเพราะพี่ปากับผมเนี่ยคอมอยู่ติดกันนะครับผมอาจจะมีเสียงสะท้อนก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นด่านแรกปะปาใช่ปะนี่ไงพี่เจอปุ่มแล้วด่านแรกเป็นไงง่ายปะง่ายปะ
เฮ้ยง่ายมากเลยอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนครับเอ้ยตอนต้องสวาพอด้วยครั้งเลยนะบาเดี๋ยวตายนะฮะโอเคกดปุ่มชึบเรียบร้อยเขาบอกว่าคำใบ้เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองแหละอ้าวคำใบ้ไหม
โอเคลองเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอะไรวะ
มัน เฮ้ย มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรเฮ้ย
เราต้องลงไปข้างล่างพี่แซม
ไม่ใช่ใช่หรอ
เออไปเถอะ
เฮ้ยดูล่างยิงด้วยป่ะนี่ไงเจอปุ่มแล้วโอ้ยด่านนี้ก็แบบไม่ยากเท่าไหร่นะครับเผื่อว่าคลิปนี้อาจจะมีทั้งหมด2แบบนะผมเตรียมแบบหนึ่งไว้ปั๊บโอ้โหก็บอกว่าลองสังเกตดีๆนะเฮ้ยพี่ว่านะป่ะใช่เหมือนที่พี่คิดไปอยู่ว่า
อะไรเหรออ๋อต้องยืนเหรอ
ใช่ป่ะพี่ว่าสว่างไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีกับดักเผื่อมีลาวาพี่ว่ามันต้องเหยียบไปเรื่อยนี่ไงอ๋ออันนี้กล่องปลอมกล่องปลอมต้องทำอะไรอ่ะอ๋อต้องวิ่งเลยเหรอได้วิ่งเลย
ได้วิ่งดิ
วิ่งเลยมาเดี๋ยววิ่งเลยโอ้โหโอ้โหไหนวิ่งเลยเจอไหมเอ้ยปลาตรงนี้ไงมีโหมีกับดักด้วยเกือบไปละดูดิเห็นไหมมีกับดักด้วย
เอ้ยเดี๋ยวไหนกับดัก
นั่นน่ะเอาละ <laughs> ก็พี่ก็บอกอยู่แล้วว่าตอนนั้นมีกับดักแล้วก็โดดต้องโดดลงไปทำไมโอเคไปเลยเฮ้ยปลาดูดิ
เพื่อความสนุกไงเพื่อความสนุก
มีกับดักอีกแล้วมีกับตกกับดักอีกแล้วครับทุกคนหวังว่ามันจะไม่มีกับดักตรงนี้นะฮะตอนนี้มีกล่องแต่ว่าไม่ใช่มีปุ่มมันมีกับดักเนี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แน่กับดักกับดัก
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีกล่อง
เฮ้ยใช่
พี่แซมลงไปเร็วลงไปเร็ว
ไม่เอาเอามือเอื้อมเอามือกล่องปลอมโอ้ยเกือบโดดลงไปแล้ว
มันสองกล่องไม่ใช่เหรอ
ใช่หรอไม่ต้องกล่องหรอ
เออรู้แน่
เดี๋ยวนะน้องเอานี่มากันดิเนี่ยอาจจะอยู่ตรงมุมก็ได้นะเนี่ยถ้าใจพออยู่บ้องสุดท้ายเป็นไงเนี่ยนี่ไงเอาไม่มีต้องเลือกข้างล่างดูว่าทุกคนไม่น่าจะมีนะครับไม่รู้ว่าตรงนี้มีวะบาร์ที่น้องหลบไปเมื่อกี้ไม่มีว่ะ
ไม่มีไม่มี
เขาบอกมีปุ่มมีกล่องเอ้ยบาร์เดี๋ยวไปนึงตรงนี้มีกล่องข้างล่าง
ตรงนี้แหละ
กล่องข้างบน มีกล่องข้างล่างอีกเห็นว่ามันมีกล่องข้างล่างปะใช่ปะ
เฮ้ยเอาดีพี่แซมตาเออว่ะ
แต่มันไม่มีอ่ะใช่ปะพี่ดูแล้วมันไม่มีนะเว้ยหรือว่าพี่กดไม่ถึงวะเชบไม่เห็นทุกคนมันไม่มีหรือกล่องพวกนี้วะมีข้างล่างปะลองดูเราต้องลองเรื่องข้างล่างดูนะครับทุกคนอาจจะมีข้างล่างก็ได้นะหรือจะมีกล่องปึ๊บไม่มีหาไม่เจอหรืออันนี้วะ
เออเดี๋ยวเราต้องดูแป๊บเราต้องดู
ชึบ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วพี่รู้แล้วนี่น้องอัน
เห็นไหมพี่ต้องตกไปใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ต้องตกไม่ต้องตกไม่ต้องตกนี่เรากดน้องอ้าวปลาเราจะเบียด
ขอโทษขอโทษน้องเบรกไม่อยู่น้องเบรกไม่อยู่ขอโทษพี่แซม
น้องกวนพี่เหรอน้องกวนพี่เหรอ
ไม่ ไม่ใช
นี่น้องนี่น้องเห็นกล่องตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปเบียดนะปึ๊บ
่ อ่ะฮะ
แล้วเราก็เลื่อนลงนี่เราเลื่อนลงปุ๊บมันจะมีกล่องนี่ปุ่มอยู่ข้างล่างนี่ไงต้องเลื่อนกล่องลง
อ๋อเลื่อนกล่องลงอ๋อเขาซ่อนไว้
มา ใช่บาด่านนี้เป็นด่านเขียวๆโอ้เราต้องพั่วปาไม่ช่วยพี่พั่วเร็วสอบพอยก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อมีกับดักนี่ครับเราต้องทำการคลิกขวานะครับใช่ไหมนี่พั่วดินแล้วก็พี่เดาเลยนะเราต้องพั่วแบบว่ามุมมันนี่ไว้ปามุมกำแพงไว้ใช่พี่เราพั่วข้างกำแพงมันจะมีกล่องแบบแถวๆนี้ทุกคนเห็นป่ะบล็อกพวกนี้มันจะมีอยู่นี่ไงเจอแล้ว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 นี่ไงพี่เจอปุ่มแล้ว
เจอแล้ว อ้าวน้องเจอกล่องไหม
<laughs> กล่องปลอมใช่ไหม
เออกล่องปลอม
เอาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วด่านต่อไปนะครับเขาบอกว่ามองบนเขาเข้าไว้ฮะ
มองบนเขาเหรอ
อ๋อบนเขาไหนเขาวะเนี่ยมีแต่รูปปั้น
มีแต่ไอ้นี่อ่ะเออบนเขา
ไหนบนเขาบนหัวหรือเปล่า
โอ้ยบนหัวนี่ไง
ไหนเจอแล้วเหรอ
แล้ว
แล้วขึ้นไปไง
ต้องปีนต้นไม้ไป
ได้เลยพี่จะปีนต้นไม้ไปแล้วมันปีนยังไงเดี๋ยวนะแล้วมันปีนยังไงอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะมองบนเขาไว้มองบนเขาไว้อันนั้นใช่เขาไหมไม่ใช่
พี่แซมต้องจ้างหลินปิงมาปีนขึ้นบนนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยปาหรือว่าเราทุบต้นไม้ได้ไหม ไม่กล้าทุบอ่ะทุบได้ปะทุบแล้วมันจะหล่นมาไหม
เออว่ะเนี่ย
ไม่น่าหล่นอ่ะมันน่าจะเป็นกล่องลอยฟ้าปะมันขึ้นไปไงอ่ะทุกคนมันจะ
น้องกลัว
ขึ้นไปไงอ่ะหรือว่าอาหารที่เราสามารถกินได้ไม่น่าใช่ขึ้นไปไงครับเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลมันสักแก
นี่
ไหน
นี่
อ้าวอ้าวกล่องหลอกเหรอ
เอออะไรวะโหย
อ้าว ไอ้โถ่เอ้ยหาทางขึ้นตั้งแต่สุดท้ายไม่อยู่แค่นี้โดนหลอกโดนต้มกบโดนต้มคำใบ้มีบล็อกล่องหนเขาบอกอ่ะบาเขาบอกมีบล็อกล่องหน
มีบล็อกล่องหนอย่าลืม save ด้วย
แสดงว่าเราน่าจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยบานกล่องอยู่แค่นี้เองเห็นไหม
นี่ไงตรงนี้ป่ะเนี่ยมันจะบอกอะว่าเนี่ยเรากระโดดขึ้นยังไงเนี่ย
ไหน ไหนอ๋อเออว่ะใช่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 เดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้นี่ไงตรงนี้มีบอกอยู่เฮ้ยบาโคตรฉลาดเลย เดี๋ยวน้องมาด้วยน้องนี่โคตรฉลาด
อะไรพี่แซขึ้นกระโดดไปเออน้องไม่เก่งปลากลัว
เก่งมากชึบ ชึบ โอเคเจอปุ่มแล้วโอเคเรียบร้อยไปเฮ้ยบาสมมุติถ้ากล่องอยู่ข้างล่างแล้วเราเขาหลอกให้เราขึ้นไปข้างบนเลยไป
อะ เออนั่นแหละ
กระโดดเยอะๆถ้าเจออะไรแปลกๆเฮ้ยเจออะไรแปลกๆเฮ้ยเจอควันเขาบอกให้เจอควันแล้วเจอควันแล้วกระโดดใส่ควัน
ไอ้ควัน เจอควันกระโดด
กระโดดใส่ควัน
กระโดด
ไหนเขาบอกเจออะไรแปลกให้กระโดดเยอะๆไว้ไหนวะไม่มีอะไรเลยป้าหรือว่าเราต้องจุ่มลาวาปะเนี่ยแน่เลยเราต้องจุ่มลาวาไปเร็วไปเร็ว
ไหนหรอ
เอ้ยเจอกล่องเจอกล่องเจอกล่องมาหนึ่งมาหนึ่ง กล่องไม่ปุ่มกล่องปลอม
มีเอ้ยข้างล่างข้างล่างกระโดดลงมามีน้ำ
ข้างล่างไหนข้างล่างไหนอ๋อนี่เหรอเฮ้ยมาแล้ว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 เขาบอกกระโดดเขาบอกกระโดดเยอะไหนไหน
เออ เนี่ยตรงนั้น นี่ไงปุ่ม
ขอหน่อยขอหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย เบียดกันเกินตัวอ้วน ไหนเอ้ยเจอปุ่มแล้วโอ้ยพี่เจอคนแรกอันเนี้ย
หนีดูน้องตายละอ่ะอู้
อู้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 เอาเร็วไปเร็วไปเร็วเขาบอกว่าด่านนี้มีเหมือนจะมีคนบั๊กเยอะเราแก้แล้วนะมันมีบล็อกล่องหนนะมีคำใบ้เพิ่มด้วยเขาบ้างงั้นอ่ะ
อ้า
สบายพ่อกันเลยคร
วั
บสบายพ่อกันเลยครับเขาบอกว่ามีบล็อกล่องหนด้วยโอเคเราลองโดดธรรมดาก่อนแล้วกันทุกคนครับเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเซนเซอร์สวิตช์อยู่ใกล้ขนสีเขียวนะและมันทะลุด้วยได้เขาว่างั้นอ่ะใกล้ปุ่มสีเขียวเหรอใกล้ขนสีเขียวอันไหนอันนี้เขียวป่าวะเขาบอกมันทะลุได้อันนี้ทุบไม่ได้
อะไรอ่ะ อืม ยังไงวะ เอ้ไม่
คน
ไอ้บล็อกอะที่มันสามารถเดินทะลุได้หรือเปล่า
ใช่มันต้องใช่เว้ยแต่ว่านี่ไงอ๋อนี่ไงบาร์บล็อกใต้เท้าเราอ่ะมันสามารถทะลุได้เขาบอกว่าใกล้ปุ่มใกล้สีเขียวอันนี้ปะอันนี้บอกว่าแล้วน้องต้องลงมาข้างล่างอ่ะมันสามารถจุ่มได้เว้ยเห็นปะเนี่ยแบบเมื่อกี้หรือว่าอันเมื่อกี้ปะอันนี้เปล่า
ไหนไหนไหน มันข้างล่างเหรอ
ไม่รู้มันเหมือนใช่นะแต่มันไม่ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวลองดูข้างบนก่อนนะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
มัน เหมือนจะทะลุได้แต่มันทะลุไม่ได้น่าจะมีบางอันนะครับบอกว่าใกล้อะไรนะคำใบ้เมื่อกี้ใกล้บล็อกขนแกะสีเขียวอันนี้ปะอันนี้เขียวบอกว่านี่อันนี้เขียวนะครับบอกเขาบอกใกล้ๆแต่เขาบอกไม่ได้บอกสีเขียว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะแถวนี้นี่นี่นี่แถวนี้นี่นี่
ไหนไม่ไร
มองได้เปล่านี่ไง
เฮ้ยไหนอ๋อเนี่ยใกล้ขนแกะสีเขียวจริงด้วย
ลุกเข้ามาทำไมเนี่ยแล้วน้องโอ้
ปลาเรากำลังติดใช่ไหมเราต้องตีกันเองเราต้องตีกันเอง
รู้สึกว่าเราเดินเนี่ย เนี่ยนะมันจะมีกล่องอยู่ปะ
เราต้องตีกันเองตีกันเองตีกันเอง
เออตีตีตีอืออืออือเอ้ยน้องขึ้นมาได้ละ
อู้ แล้วเดี๋ยวอ๋อมันเอ็กเรย์ได้ไงเนี่ยอ๋อเจอแล้ว เราต้องลงไปที่เมื่อกี้นะครับทุกคนแล้วก็เหมือนมันจะกล่องอยู่แถวเนี้ยปะเนี่ยแถวเนี้ยสักที่หนึ่งอ่ะเมื่อกี้ผมเห็นนะมันเหมือนเป็นคำใบ้นะทุกคนเราต้องทะลุมองแมปใต้ข้างล่างนะครับเพื่อที่เราจะเห็นกล่องเนี้ยเดี๋ยวลองดูใหม่อันนี้อ่ะเฮ้ยทุกคนเห็นกล่องปะกล่องอยู่ตรงเดี๋ยวนะ กล่องมันอยู่ตรงนี้นะครับเอ้ยอันนี้มันคือจุดเมื่อกี้นี่หว่าจ้าด่านที่แล้วนี่
พี่แซมต้องดูนะว่าน้องอยู่ไหน
กล่องอ๋อนี่ไงกล่องอยู่นี่กล่องอยู่นี่กล่องนี่แล้วเราจะรู้ไปไงวะเนี่ย
แซม
กล่องมันอยู่ตรงนี้บาเนี่ยทางนี้เนี่ยหลังกำแพงเนี่ย
หลังกำแพงเนี่ยเหรอ
เออใช่ต้องหาทางไปได้อ่ะเดี๋ยวมันมีทางออกไว้ทุกคนเดี๋ยวนะตอนนี้เรากำลังเอ็กซเรย์แมปนะฮะ มันต้องมีไหลหลังกำแพงไหนนะเมื่อกี้กำแพงนี้ปะ
เฮ้ย
หลังกำแพงนี้นะครับทุกคนใช่ปะอันนี้ปะอันนี้ดิอันนี้ดิอันนี้หลังกำแพงเนี้ยต้องอยู่สักที่นึงอ่ะทุกคนเนี่ยบล็อกไอ้บล็อกไปเดี๋ยวนี้มันต้องน่าจะจุ่มได้เว้ย
1 hour later.
เอาล่ะทุกคนแบบนี้กว่าจะหาเจอโคตรนานตอนนี้ผมได้ทำการเจอปุ่มแล้วโอเคมาไปต่อเขาบอกว่าอยู่ที่สูงหน่อยง่ายอยู่เขาบอกนะครับทุกคนนี่มีกล่องด้วยกล่องปลอมใช่เขาบอกอยู่ที่สูงนี่ปะอันนี้ก็ไม่น่าใช่นะฮะมาเราต้องดำน้ำเร็วต้องดำน้ำขึ้นเร็วตรงนี้มีที่อากาศหายใจครับทุกคนฟองสบู่ตรงนี้มีกระดาษด้วยเขาบอกว่า
อยู่ที่สูงหน่อย
เนียนไหมล่ะเดี๋ยวไม่ใช่กล่องหลอกปลาไม่โดนหลอก
อ้าวต้องอยู่ข้างบนละ
ไหนเอาไปอยู่ข้างบนแล้วเขาบอกอยู่ที่สูงหน่อยที่นี่ปะเนี่ยที่นี่มีไหม ที่มีไหมดูข้ามแพงไม่น่าจะมีนะครับต้องดำน้ำต่อบุ๋ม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 ตรงนี้ป่ะตรงนี้ไม่น่าจะมี
แต่ว่าต้องอยู่ในน้ำ
เขาบอกที่สูงหน่อยแต่ไม่สูงมากป่ะใช่ป่ะ
ใช่ที่สูงหน่อยเขาบอกอย่างนี้
หรือในนี้บอกทุกคนนี่บอกว่าเนี่ยไม่น่าใช่อันนี้ไม่ใช่ครับ
นี่นี่นี่ทางนี้ปะ
เนี่ยเจอไหมเจอไหม ไม่เจอเลยอันนี้มันไม่ใช่ที่สูงนี่มันต่ำเดี๋ยวนะอ๋อนี่คือจุดที่เราต้องวางอันนี้วางมาเอาปุ่มมาแปะนะครับทุกคนเจอกระดาษกระดาษอะไรอ๋อนี่เนียนไหมล่ะอันนี้อันเดิมโถ่โดนเจ้าของแบบเกียร์นะเจ้าของแบบเกียร์เจ้าของแบบเกียร์โอ้ยดำน้ำที่สูงหน่อยเหรอสูงมากแล้วทุกคนเดี๋ยวผมลองดูแถวๆกำแพงนี่ดิ จะมีปะกำแพงมันไต่เลยเนี่ยนะอันนี้คืออะไรอันนี้น่าเป็นเถาวัลย์พันเกี่ยวโดดขึ้นไม่น่าจะได้ใช่ปะครับใช่ไหมผมลองโดดก่อนชึบโอ้โดดไม่ได้หาปุ่มก่อน
โอ้ ไหนว่า
1 hour later.
ทุกคนครับเราหาเกือบ10 นาทีนะฮะบล็อกทะลุได้แหละ ใช่ปะ
ใช่ใช่เข้าไป
โคตรเกรียนเลยอย่างน้อยมันก็สูงกว่าพื้นนะเออเจอปุ่มแล้วเกรียนโคตร
โอเค
หาตั้งนานผมก็หาแบบตามกล่องโอ้โคตรเนียนเลยข้างล่างปลาลงมาข้างล่างนี่ตรงนี้ตรงนี้เออ
เอาละ <laughs>
ทางไหนวะทางนี้ทางนี้มา ทางนี้เลยปั๊บเขาบอกว่า อะไรน่ะห้ามตกนะเก่งนะที่มาถึงที่นี่ได้ห้ามตกเหรอทำไมอ่ะโอ้โห ปลากลัวไปน้องโดดกันเลยไปเดี๋ยวพี่จะตามน้องเองอันนี้ไม่ต้องกดง่ายๆไปไม่ต้องกดไอ้ control ก็ได้วิ่งอ่ะเข้าใจไหมเรากดแบบโดดธรรมดาเลยไปเลยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ด่านเมื่อกี้หาแทบหาตั้งนานทุกคนครับถ้ามันทะลุได้นะฮะถ้าโอ้ยโคตรเหนื่อยเนี่ยพี่ปาเป็นคนเจอนะทุกคนโอ้ยตกโอเคครับโดดไปครับชิวๆครับผมโอเคต่อไปสีฟ้าม่วงโอ้ยโหใกล้ถึงแล้วนี่หว่านิดเดียวเองทุกคนน่าจบด่านนี้แล้วนะฮะน่าจบแล้วฮะสลับแบบนี้ชึบชึบครบ10
เค
ด่านหรือยังผมจำไม่ได้ผมลืมแล้วโอเคไปชึบโอเคเขาโดดไปครับเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเยี่ยม
ตกโอเคน้องตก
ถ้าตกเสียดาย <laughs> ถ้าตกเสียดายโอเคชึบโอเคเรียบร้อยเก็บดาว เรียบร้อยได้หนึ่งดาวแล้วทุกคนครับเดี๋ยวรอพี่ปาสักครู่แล้วกันนะฮะเฮ้ยหรือว่าจบแล้ววะจบแล้วปะใช่ปะใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยมันมีอ้าวพี่ปาตกไปแล้วไอ้ปาหมดแล้ว
เย้
โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับหวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับใครทุกคนครับใครสนุกกับคลิปนี้พิมพ์ว่าสนุกด้วยแล้วกันนะครับผมนะอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยสนุกกับคลิปนี้หรือเปล่าก็เขาน่าอยากให้พวกผมสองคนเนี่ยไปตะลุยแบบไหนอีกใครที่เล่นเกม Miniworld อยู่แล้วก็สามารถโหลดมาไว้ใต้คลิปเลยได้เลยนะครับผมลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเกมก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับหรือว่าใครที่เล่นกันอยู่แล้วอยากมี map ให้ผมเล่นเนี่ยรีวิวหรือว่าให้ผมมาเล่นกันเนี่ยสองคนก็ทิ้ง UID สำหรับ map ไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจริงครับทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
พี่ปาเมื่อไหร่จะขึ้นมาได้แหละ <laughs>